ลิซ่าไปร่วมงานเปิดตัวนาฬิกาของตัวเองในสัปดาห์นาฬิกา LVMH ที่รวมหลายแบรนด์ในเครือไว้ด้วยกันทั้ง Bulgari Daniel Roth Gerald Genta Hublot และ TAG Heuer ซึ่ง CEO ของ Bulgari นะครับถึงกับบอกว่านาฬิการุ่นลิซ่าเนี่ยคือที่สุดของงานในปีนี้ แถมเธอเองก็ได้มาร่วมงานเปิดตัวนาฬิกาที่รังสรรค์ด้วยตัวเองในปีนี้เป็นครั้งแรก หลังจากที่ลิซ่านะครับไปร่วมงานการกุศลที่ฝรั่งเศสนะครับเธอก็ได้สร้างมหกรรม engage แบบฉ่ำๆให้กับแม่งานแบบซื่นมื่นม่วนใจกันไปเลย โดยหลังจากที่จบงานนะครับก็มีงานต่อที่อเมริกา ล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าลิซ่านั้นเดินทางไปอเมริกา โดยวิดีโอนี้นะครับผู้ใช้ TikTok ที่เป็นช่างภาพในไมอามี่ได้ออกมาโพสต์วิดีโอว่าพบลิซ่า แบล็กพิ้งที่หาดไมอามี่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา โดยในวิดีโอเองนะครับเธอมาด้วยเดรสสีเข้มบวกส้นเข็มคือสวยมากเห็นข้างหลังก็รู้ว่าเป็นเธอ แถมถือกระเป๋าเซลีนทำผมแบบพุดดีพุดเดอมตะนคร หลายคนสงสัยว่าลิซ่าไปงานอะไรใช่ไหมครับ ในคลิปนี้นะครับลิซ่าน่าจะไปสัปดาห์นาฬิกาของ LVMH ประจำปี 2024 โดยก่อนหน้านี้นะครับราววันที่ 1 กุมภาพันธ์ คุณบาบิน CEO ของบูการีนะครับได้ออกมาโพสต์ว่าได้ไปพบกับลิซ่าในไมอามี่ด้วย ซึ่งการไปในครั้งนั้นเพื่อฉลองนาฬิกาบูการีแบบ limited รุ่นลิซ่า นั่นเท่ากับว่านาฬิการุ่นที่ 2 ของลิซ่านั้น เธอมาเปิดตัวนาฬิกานี้ด้วยตัวเอง ไม่ได้เหมือนกับรุ่นแรก พร้อมกันนี้นะครับคุณบาบิน CEO ของบูการีก็บอกด้วยนะครับว่าหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดใน LVMH Watch Week หรือสัปดาห์นาฬิกา LVMH ประจำปี 2024 ก็คือนาฬิกาที่ผลิตจากเหล็กกล้าที่แข็งแรงพร้อมทองคำที่สวยที่สุดในจักรวาลหน้าปัดเรือนใจแบบโมเสกเคลียร์จากเศษจนเป็นทรง อันนี้ผมเติม หน้าปัดแบบโมเสกที่ร่วมกันทำกับ Global Brand Ambassador อันเป็นที่รักของพวกเราอย่างลิซ่า เป็นนาฬิกาบูการีบูการีที่มีความสลับซับซ้อน ผนวกกับความร่วมสมัย และสร้างสรรค์อย่างมีศิลปะ มันคือที่สุดเท่าที่เคยมีมา ปาดโทพะไงพะยองไม่โซ โดยนาฬิกาบูการีรุ่นลิซ่านะครับ limited รุ่นที่ 2 นี้นะครับ มีความโดดเด่นด้วยโมเสกแบบ Mother of Pearl หรือว่าหอยมุก ซึ่งเป็นการจัดเรียงแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆๆมากกว่า 400 ชิ้นบนหน้าปัด ส่วนด้านหลังตัวเรือนจะสลักรูปดอกเอเดนไวส์ซึ่งเป็นการยกย่องให้กับความหลงใหลของลิซ่าเอง โดยรูปดอกเอเดนไวส์ที่สลักหลังเรือนนาฬิกาเนี่ยนะครับลิซ่าก็ได้สักบนตัวของเธอด้วยเช่นเดียวกัน นาฬิกาบูการีบูการีรุ่นลิซ่า limited ต้องซื้อเก็บ edition ถูกผลิตแบบ limited เพียง 1,500 เรือน ผ่าน 2 ขนาดหน้าปัดทั้ง 23 มิลลิเมตรจำนวน 400 เรือน และ 33 มิลลิเมตรจำนวน 1,100 เรือน โดยเปิดตัวครั้งแรกที่ LVMH Watch Week 2024 ระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ โรงแรม W Hotels ใน Miami ในการเปิดตัวครั้งนี้นะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในเครือ LVMH รวมถึงผู้บริหารของเครือและลิซ่าเข้าร่วมการเปิดตัวในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งเธอมาในชุดสีดำขริบแบบสุขุม รวบผมตึงแบบสาวออฟฟิศพร้อมกับโชว์นาฬิกาบนข้อมือเพื่อแสดงถึงความมีตัวตน วันนี้แหละค่ะ นาฬิกาของหนูค่ะซื้อได้สูฟ้าวซื้อได้มาสิเบิร์ด ดูในรูปว่าสวยหรูหราไฮโซ มาเจอคลิประหว่างที่ลิซ่านั้นเดินนี่คือแบบ ลุคไฮโซแบบผู้ประสบความสำเร็จที่สุดจริงๆ ส่วนนาฬิกา Bvlgari Bvlgari รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ 2 ที่ลิซ่านั้นร่วมกันทำกับ Bvlgari ยังไม่มีการเปิดเผยถึงวันจำหน่าย แต่อย่างที่ทราบกันนะครับว่า 1,500 เรือน ถ้าเปิด pre-order เมื่อไหร่ก็น่าจะหมดอย่างรวดเร็ว ตามประสาแฟนคลับระดับไฮโซเช่นเคย ย้อนกลับไปในนาฬิกา Bvlgari ลิซ่ารุ่นแรกนะครับเป็นรุ่น limited เหมือนกัน ก็ได้มีการเปิดตัวในช่วงเดือนมกราเดียวกันนี้เอง ว่าเป็นรุ่น limited มีแค่1,000เรือน ช่วงนั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ฮือฮามาก แล้วเป็นการเปิด pre-order ที่แป๊บเดียวแล้วหมดเลย หมดจนการตลาดของแบรนด์นี้งงไปเลย ว่าจะโปรโมทกันอย่างไรดีทั้งที่นาฬิกาจริง ๆ นั้นไม่มีแล้ว หมดไปแล้วก่อนวางจำหน่าย แถมในราคาที่เปิดในช่วงนั้นนะครับก็คือ 200,000 ถึง 231,000 บาท ผ่าน 2 ขนาดหน้าปัดผ่านมา 1 ปี มีการ resale ราคาไปที่ 266,000 บาทไปแล้วเรียบร้อย ก็เรียกว่าถ้าซื้อเก็บแล้วก็มีแต่จะขึ้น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 จริง ๆ เพราะด้วยความสวยและก็ความ limited และความเป็นลิซ่านั่นเอง และนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากช่องสำรองไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้มีปัญหานิดหน่อยเผื่อช่องหายช่องปิวช่องอะไร ก็ได้ไปเจอกันที่ช่องสำรอง แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ